สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้นะคะจะจะพามาออกกำลังกายเป็นแบบ HIIT ค่ะ burn กับแจใน ยี่สิบ นาทีนะคะแล้วก็ไม่มีอุปกรณ์ด้วยค่ะวันนี้ถ้าไม่ซ้ำนะคะจัดมาให้แบบสนุกสนุกแบบจุกๆเลยค่ะลดไขมันได้ทั้งตัวนะคะเพื่อนๆแล้วก็ออกกำลังกายแบบมาง่ายๆนะคะไม่ต้องพึ่งอุปกรณ์ค่ะเดี๋ยวเพื่อนๆ warm up ไปกับแจก่อนเลยนะคะเปิดแขนออกไปทางด้านข้างเลยนะคะแล้วก็พยายามหายใจเข้าหายใจออกปกตินะคะตอน warm up เนี่ยจริงๆแล้วนะคะเพื่อเป็นการที่จะทำให้กล้ามเนื้อของเราเนี่ยพร้อมนะคะในการลงน้ำหนักวันนี้เพราะว่าจะเป็นแบบ high intensity นะวันนี้ก็คือจะมีการกระโดดด้วยนะคะแล้วก็ burn แคลอรี่แบบค่อนข้างเยอะเลยค่ะดังนั้นจะอยากให้เพื่อนๆเนี่ยเตรียมกล้ามเนื้อให้พร้อมก่อนนะคะเตะขาไปข้างหลังค่ะทำเป็น butt kick แล้วก็เพื่อนๆก็สามารถที่จะยืดนะคะทำเปิดกางแขนแล้วก็กางขาออกไปแบบนี้ได้ด้วยเหมือนกันนะ เอียงคอนะคะเอียงศีรษะทำตามแจไปพร้อมๆกันเลยค่ะวันนี้อยากจะบอกเลยว่าออกกำลังกายเซตนี้นะคะทำได้ทุกวันค่ะเป็นการออกกำลังกายที่มีแรงกระแทกสูงก็จริงนะคะเหมาะกับคนที่มีความแข็งแรงแล้วก็ไม่มีปัญหาเรื่องข้อกระดูกต่างๆแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะเพื่อนๆสามารถที่จะปรับในบางท่านะคะที่มีการกระโดดเพื่อนๆสามารถที่จะทำเป็นแบบ lowimpact ได้ค่ะก็แจก็จะทำให้ดูนะคะแล้วก็อธิบายไปในคลิปนี้พร้อมๆกันด้วยนะเดี๋ยวเพื่อนๆ warm up กับแจไปแบบนี้ก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มที่ท่าแรกกันนะคะ โอเคเยี่ยมมากๆเลยค่ะเราเตะขามาข้างหน้าเลยค่ะเพื่อนๆแล้วเราก็จะเปิดนะคะเปิดมือมาทางข้างหน้าค่ะเป็นการบิดนะคะขาไปด้วยนะคะเอ่อชูขึ้นไปด้านบนค่ะชกขึ้นไปสูงๆแบบนี้นะคะเป็นการยืดหลังยืดสะบักยืดเอวด้วยนะคะแล้วก็สีข้างของเราค่ะใครที่นั่งทำงานออฟฟิศเยอะๆนะคะมีอาการปวดเมื่อยนะคะจริงๆสามารถที่จะยืดท่านี้นะคะเพื่อที่จะเป็นการออกกำลังกายนะคะบริเวณสะบักหลังไหล่ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ มาค่ะเพื่อนๆบิด หัวไหล่นะคะ roll shoulder back นะคะ roll ไปทางข้างหลังเลยค่ะและหลังจากนั้นเรามากระโดดนะคะอยู่กับที่เพื่อเพิ่มอัตราการเต้นของหัวใจหรือว่า heart rate ของเราเนี่ยให้สูงขึ้นสักเล็กน้อยนะเพื่อนๆกระโดดกลางอากาศเป็นเหมือน jump rope แบบนี้เลยค่ะเอามือนะคะ หมุนไปด้วยนะคะเพื่อนๆแล้วก็กระโดดย่ำๆอยู่กับที่ค่ะเพื่อนๆจะได้บริหารกล้ามเนื้อหัวใจ ให้พร้อมแล้วก็แข็งแรงนะคะแล้วก็เป็นการบริหารขาแล้วก็ตัวแขนของเราค่ะลดน้ำหนักลดไขมันในวันนี้บอกเลยว่าทำได้ง่ายๆด้วยตัวเองนะคะไม่ต้องพึ่งยาลดความอ้วนค่ะคนที่อยากหุ่นดีต้องไม่พลาดนะคะในเซตนี้ แจขออีกนาทีเดียวค่ะเพื่อนๆแล้วเดี๋ยวเราก็จะไปเริ่มที่ท่าแรกกันนะคะ วิ่งเหยาะๆอยู่กับที่นะคะชกมือมาทางข้างหน้าเลยค่ะเพื่อนๆออกแรงพันช์มาข้างหน้านะคะบิดเอวซ้ายขวานะคะเกร็งหน้าท้องเอาไว้นะคะแล้วก็พยายามรักษาต้นแขนของเรานะคะให้ขนานกับด้านหน้าของเราไม่แขนไม่ตกนะคะเพื่อนๆเพื่อนๆก็จะได้บิดนะคะได้ บริหารซิกแพคไปในตัวด้วยนะคะแล้วก็ยังได้บริหารหัวไหล่แล้วก็ upper body หรือว่าแขนของเราค่ะ ชกมาด้านหน้าแบบนี้นะคะเพื่อนๆบิดเอวเยอะๆเลยค่ะจะได้บริหารร่องสิบเอ็ดด้วยนะมาค่ะแล้วเดี๋ยวเราเตรียมไปทำท่าแรกกันนะคะ พร้อมหรือยัง เตรียมตัวนะคะจะขอสควอตลงมาก่อนนะ ไปค่ะ ในท่าแรกนะคะเพื่อนๆเราจะกระโดดตบนะคะแล้วก็เตะขาออกไปทางด้านข้างนะคะเตะออกไปทางด้าน ด้านขวาของเราก่อนนะคะเริ่มที่ขาเดียวก่อนนะคะเพื่อนๆมาค่ะ กระโดดตบค่ะแล้วก็เตะออกด้านข้างกระโดดตบเตะด้านข้างแจขอขาขวาก่อนนะกระโดดตบแล้วเตะ เตะไปสูงๆได้เลยนะคะเอียงตัวไปทางด้านข้างนะเพื่อนๆเพื่อนๆสามารถทำได้นะคะทุกคนค่ะ มาค่ะเตะออกไปทางด้านข้างแบบนี้เลย มา เตะออกไปทางด้านข้าง เตะนะคะพร้อมแล้วเตะออกไปเลยจะขอ ขาขวาก่อนนะคะยิ่งเตะสูงๆนะคะเพื่อนๆก็จะยิ่งต้องใช้แรงของขามากยิ่งขึ้นนะ โอเค เดี๋ยวถัดไปนะคะเราสลับมาเป็นเตะขาฝั่งซ้ายบ้างนะคะกระโดดตบแล้วเตะขาออกไปทางด้านข้างเลยค่ะเพื่อนๆมาพร้อมลุยสี่สิบวินาทีค่ะไปค่ะกระโดดแล้วเตะ กระโดดแล้วเตะนะคะสี่สิบวินาทีเท่านั้นค่ะเพื่อนๆมา โอเคเตะไปทางด้านบนเลยค่ะ โอเคนะคะยี่สิบวิค่ะไป วันนี้ใครอยากเผาผลาญเยอะๆแล้วก็เบิร์นไขมันส่วนเกินนะคะวันนี้จะพามาแล้วค่ะในเซตนี้ไม่มีท่าที่ซ้ำนะคะกระตุ้นการเผาผลาญได้อย่างดีเลยค่ะ เยี่ยมเลยเพื่อนๆหลังจากนั้นเนี่ยเราจะพักสักครู่นะคะจริงๆในเซตนี้นะคะจะไม่ได้มีการพักที่แบบตายตัวมากนะคะแต่ว่าจะเป็นการพักที่น้อยนะคะไม่ได้แบบพักเยอะเหมือนกับเซตอื่นค่ะแล้วก็จะมีท่าที่บางท่าจะสี่สิบวิแล้วก็บางท่าหกสิบวินะเพื่อนๆเพื่อเป็นการ บางท่านะคะแจก็อยากจะเน้นย้ำกล้ามเนื้อนั้นนะคะ ให้มันได้ออกแรงมากยิ่งขึ้น ให้มันมีแรงต้านมากยิ่งขึ้นนะคะ เพื่อนๆทำตามแจเลยนะ ชกไปทางด้านซ้ายขวาแบบนี้ค่ะ บิดเอวนะคะ บิดตัวไปทางด้านซ้ายขวาค่ะ จริงๆเซตนี้เนี่ยเป็นการบริหารหน้าท้องที่ดีมากๆเลยนะคะ แจเอาท่าที่เพื่อนๆต้องใช้กล้ามเนื้อ obliques นะคะ แล้วก็กล้ามเนื้อ abdominis นะคะ เพื่อที่จะแบบ ออกกำลังกายในเซตนี้ได้ดี เพื่อนๆต้องเกร็งแกนกลางลำตัวตลอดเวลานะคะ ก็จะทำให้เราได้ ฝึกบริหารกล้ามเนื้อ core muscle ด้วย มา ขออีก สี่ วินาที สอง หนึ่ง เยี่ยมไปเลยค่ะเพื่อนๆ มาเราพักสักครู่นะคะ แล้วเดี๋ยวไปต่อท่าถัดไปกัน ท่านี้เนี่ยเพื่อนๆกระโดดมาทางข้างหน้านะคะ แล้วก็ทำเป็น under นะคะ undercut นะคะ ต่อย งัดขึ้นมาเลยค่ะ แล้วกระโดดกลับไป กระโดดมาทางข้างหน้านะคะ ชกมาทางข้างหน้า แล้วก็ตอนกระโดดกลับไปข้างหลังนะคะ เราจะเป็น under นะคะ มากระโดดมาข้างหน้า undercut undercut กระโดดไปทางข้างหลัง undercut undercut แบบนี้ค่ะ กระโดดมาทางข้างหน้านะคะ ใครรู้สึกว่าไม่ ไม่สามารถที่จะ stable ได้นะคะ คือตอนที่เราย่ำกลับไปเพื่อนๆ อยากให้ย่ำไปแล้ว เท้านิ่งอยู่กับที่นะคะ ไม่กระโดด ไปมา ดังนั้นเพื่อนๆสามารถที่จะกระโดดไม่ต้องไกลมากนะคะ เอาให้เรารู้สึกว่ามั่นคงนะ ในเซตนี้นะคะ จะจะ involve การชกค่อนข้างเยอะนะคะ จะเป็นการเหมือนกับ uppercut ด้วยนะคะ แล้วก็เป็นการต่อยมวยไปทางด้านซ้ายขวาแบบนี้ด้วยนะคะ ในเซตนี้เนี่ยเพื่อนๆได้บริหารกล้ามเนื้อแขนกล้ามเนื้อหัวไหล่นะคะ แล้วก็ได้ลด ไขมันทั้ง ยี่สิบ นาทีนี้เลยนะคะ จะเป็นการเหมือนกึ่งๆต่อยมวยนะคะ บวกบวกกับการเล่นในการลดน้ำหนักนะคะ มาต่อยไปทางซ้าย ต่อยไปทางขวาเลย ต่อยซ้าย ต่อยขวา ไปค่ะ ถัดไปนะเพื่อนๆ กระโดดนะคะ เอามือเนี่ย ชูขึ้นไปสูงๆนะคะ แล้วก็ยกขาขึ้นมาแบบนี้ค่ะ แล้วก็เอามา เตะขึ้นมาแบบนี้เลยค่ะเพื่อนๆ กระโดดหอบอยู่กับที่นะคะ ยกขาขึ้นมาแทงเข่าขึ้นมานะคะ สูงๆแบบนี้ ซ้ายขวา ซ้ายขวาค่ะ การออกกำลังกายแบบนี้นะคะ จะเป็นการออกกำลังกายแบบคาร์ดิโอที่จะกระตุ้นการเต้นของหัวใจ แล้วก็ burn ระบบเผาผลาญได้โดยตรงเลยค่ะ เทียบเท่ากับการวิ่งเลยนะคะเพื่อนๆ เผาผลาญได้มากเลยค่ะ หลายร้อยแคลอรี่ต่อเซตเลย ใครที่อยากลดน้ำหนักแบบเร่งด่วนนะคะ เล่นกับแจไปเซตนี้เลยนะคะ แนะนำให้ทำได้ทุกวันเลยนะคะ แต่ต้องลองดูตัวเองก่อนนะว่าทำแล้วไหวไหมนะคะ เพราะว่าลักษณะนี้จะเป็นการคาร์ดิโอแบบ กึ่งกึ่ง interval training หรือว่าเป็นแบบ HIIT นะคะ ก็จะเป็นการออกกำลังกายที่ช่วยเพิ่มระระ ระดับการเผาผลาญของร่างกายค่ะ มาเพื่อนๆ เราเบรก ยี่สิบ วินาทีนะคะ จะเป็นจะว่าเบรกเยอะที่สุดในบรรดาเซตนี้แล้วนะคะ ก็เราผ่านมาครึ่งทางแล้วด้วยนะคะเพื่อนๆ เหลืออีกแค่ สิบ นาทีค่ะ เราก็จะจบเซตนี้แล้วค่ะ burn แคลอรี่ต่อเนื่องไปทั้งวันนะคะ ตามแจมาเลยนะคะในเซต นี้ในท่าถัดไปค่ะ squat ลงมาแล้วกระโดดเป็น butt kick นะคะ เตะไปทางซ้าย ขวา เอาขาไปเตะที่ก้นของเราแบบนี้นะคะ กระโดดเป็น squat แล้วกระโดด hop ขึ้นไป ใครไม่ไหวไม่ต้องกระโดดนะคะ ในขาขึ้น เราย่อตัว squat ลงมาค่ะ แล้วตอนขึ้นไปนะคะเตะขาไปซ้าย เตะไปขวาเพื่อไปโดนที่ก้นของเรานะคะ จะเป็นการบริหารกล้ามเนื้อขา ลดต้นขา ลดไขมันค่ะ ที่สะสมอยู่บริเวณต้นขาของเรา เพิ่มความแข็งแรงให้กับกล้ามเนื้อขาได้ดีอีกด้วยนะคะ เพื่อประสิทธิภาพที่ดีมากยิ่งขึ้นนะเพื่อนๆ เพื่อนๆออกกำลังกายด้วยเซตนี้แล้ว อย่าลืมคุมอาหารนะคะ แล้วก็มีการเวทเทรนนิ่งนะคะ ก็จะช่วยทำให้เพื่อนๆเนี่ยเห็นผลลัพธ์ได้ดีมากยิ่งขึ้น ในท่านี้นะ เราจะเดิน squat ออกไปทางด้านข้าง หลังจากนั้นค่ะ เราจะกระโดด hop ขึ้นไป ชูมือขึ้นไปสูงๆแบบนี้ค่ะ ย่อตัวลงมาเป็น squat นะเพื่อนๆ แล้วชูมือขึ้นไปสูงๆแบบนี้เลย มาค่ะ สำหรับใครที่ไม่สะดวกไปยิมนะคะ ไม่มีอุปกรณ์ จะแนะนำเป็นเซตนี้เลยนะ เป็นการออกกำลังกายลดความอ้วนได้เลยค่ะ ทำได้ที่บ้านของเราเลยได้ผลมากเลยทีเดียวนะคะ การที่เราออกกำลังกายแบบ HIIT นะ จะช่วยทำให้เราเนี่ยกระตุ้นการเผาผลาญ เผาผลาญได้ต่อเนื่องหลังจากที่เราออกกำลังกายเสร็จแล้วด้วยนะ ต่อเลยค่ะเพื่อนๆ เราจะกระโดด burpee นะคะ หลังจากที่เรากระโดด burpee กลับมาแล้วนะคะ เราจะ glute kick back นะคะ ซ้ายขวาออกไปแบบนี้ค่ะ glute kick back ซ้าย กระโดดพุ่งตัวไปข้างหลังนะคะ kick back ขวา เป็นการกระโดดแบบ กึ่งกึ่ง half burpee นะคะ คือไม่ต้องเอาอกแตะพื้นนะเพื่อนๆ ค่ะ มา แต่ในเซตนี้นะคะ แจก็จะ ให้คำแนะนำสำหรับคนที่ไม่มีปัญหาในเรื่องของข้อเท้าแล้วก็ข้อเข่าเสื่อมนะคะ เพราะว่าเราจะมีการกระโดดค่อนข้างเยอะ แจอยากจะให้เพื่อนๆเนี่ยลองลงน้ำหนักให้เบาๆนะคะ แล้วก็ ลองสังเกตตัวเองนะคะว่าไหวไหม ส่วนหน้าของฝ่าเท้านะคะ จะหลีกเลี่ยงการลงน้ำหนักที่ส้นเท้านะคะ ควรลงน้ำหนักเบาๆที่ส่วนหน้าของฝ่าเท้าของเรานะคะ เพื่อลดการบาดเจ็บที่ข้อเท้าได้นะคะ แล้วก็ไม่ควรจะกระโดดสูงมากเกินไปนักนะคะเพื่อนๆ warm up ก่อนทุกครั้งแล้วก็ผ่อนคลายนะคะ ไม่เกร็งหัวไหล่ไม่เกร็งข้อมือในขณะที่เราออกกำลังกายนะคะ สำหรับท่านี้นะคะเพื่อนๆ จะเป็นการกระโดด jumping jack แล้วก็ arm jack นะคะ หลังจากนั้นเราจะผสมนะคะ เป็นการกระโดด squat เป็น jump squat นะคะ มาค่ะ กระโดดตบนะคะ แล้วก็ squat แล้วก็กระโดดตบ แล้วก็ jump squat ขึ้นไปแบบนี้เลยค่ะ ใครไม่ไหวนะคะ ไม่ต้อง jump squat นะ ย่อตัวลงมาเป็น squat เฉยๆก็ได้นะคะเพื่อนๆ เพื่อเป็นการลดแรงกระแทกนะ มาค่ะ แจขออีกนิดเดียวค่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆทำได้นะคะ นี่ผ่านไปเกินครึ่งทางแล้วนะ เราเหลืออีกนะคะ ประมาณ สิบท่าเท่านั้นเอง มาค่ะ เราจะเตะขาออกมาทางข้างหน้านะคะ front kick เตะขึ้นไปสูงๆเลยค่ะเพื่อนๆ เกร็งหน้าท้องเอาไว้ด้วย ใครอยากผอมนะคะ ไม่มีทางลัดนะคะ อยากให้เพื่อนๆออกกำลังกายให้เป็นประจำนะคะ ดูในคลิปของแจ จะจะมีการลงคลิปให้นะคะ บ่อยมากๆเลย แล้วก็ในช่อง Fitfoodfriendly นะคะ เราก็จะมีคลิปที่เป็นแบบ เวทเทรนนิ่ง ให้เพื่อนๆเนี่ยได้เล่นตามแจได้แบบฟรีๆเลยนะคะ ไม่ต้องเสียค่าสมาชิกก็ดู แล้วก็ออกกำลังกายพร้อมกันกับแจได้นะคะ มาค่ะ นอกเหนือจากการคาร์ดิโอแล้ว เวทเทรนนิ่งก็สำคัญในการสร้างกล้ามเนื้อ แล้วก็จะทำให้เราเนี่ยมีมวลกล้ามเนื้อ เพิ่มมากขึ้นกระตุ้นการเผาผลาญให้ร่างกายเนี่ยลดไขมันส่วนเกินได้มากขึ้นกว่าเดิมด้วยค่ะ ข้อดีนะคะ ร่างกายจะยังคงเผาผลาญพลังงานต่อไป แม้ว่าเราจะอยู่เฉยๆก็ตาม ในขณะที่ถ้าเกิดว่าเราออกกำลังกายควบคู่กันไปกับคาร์ดิโอด้วยนะคะ หัวใจของเราแข็งแรง เวทเทรนนิ่งทำให้กล้ามเนื้อของเราแข็งแรง เราก็จะมีอัตราการเผาผลาญเนี่ยได้มากกว่าคนที่ไม่ได้ออกกำลังกายแบบเวทเทรนนิ่งค่ะ ในท่าถัดไปนะเพื่อนๆเราจะ ต่อยมาข้างหน้านะคะพร้อมกันกับยกขาขึ้นมาด้วยนะคะอ่าแล้วเราก็จะ rotate ไปทางข้างหลังแบบนี้นะคะ กระโดด hop กลับไปข้างหลังแบบนี้ค่ะเป็นการฝึกฝนนะคะในเรื่องของ agility ด้วยนะคะแล้วก็เพิ่มความคล่องแคล่วว่องไวนะคะให้กับตัว ของเรานะคะ speed นะคะเพื่อนๆไม่จำเป็นต้องไวเหมือนแจนะคะสามารถทำตามที่ตัวเองไหวนะคะทำช้าๆก่อนนะคะ เซตนี้นะเพื่อนๆ body weight เป็นการฝึกความแข็งแรงของกล้ามเนื้อเลยค่ะใช้น้ำหนักของเราเองแทนอุปกรณ์การยกน้ำหนักเพื่อนๆไม่ต้องมีอุปกรณ์ให้ยุ่งยากก็สามารถที่จะ burn แคลอรี่กับแจในเซตนี้ได้เหมือนกันนะคะกึ่งๆเป็นเหมือนคิกบ็อกซิ่งนะคะคาร์ดิโอในเซตนี้จะเอาการต่อยมวยนะคะมาประยุกต์เข้ากับการออกกำลังกายแบบแอโรบิกนะคะผสมผสานกับท่าบริหารร่างกายต่างๆช่วยทำให้เราเนี่ยได้คาร์ดิโอบริหารทุกส่วนของร่างกายพร้อมๆกันเลยการออกกำลังกายประเภทนี้นะคะช่วยทำให้เพื่อนๆเนี่ยสลายไขมันได้อย่างไวเลยค่ะแล้วก็เผาผลาญได้มากหลายร้อยแคลอรี่ต่อเซตเลยนะคะเพราะว่านอกจากเพื่อนๆจะคุมอาหารนะคะเวทเทรนนิ่งแล้วก็คาร์ดิโอแล้วนะคะการลดน้ำหนักประเภทนี้นะคะในเซตนี้เนี่ยเราจะได้ออกท่าทางเตะต่อยนะคะช่วยให้เราคลายเครียดได้ด้วยนะแล้วแจก็แนะนำนะคะให้เพื่อนๆทำตามแจในเซตนี้ค่ะอาจจะลองดูนะว่าเพื่อนๆไหวไหมสลับกับการพักได้มากขึ้นก็ได้นะคะแต่ถ้าเกิดว่าใครไหว เล่นตามแจนะคะเพราะแจจะพักในเซตนี้ค่อนข้างน้อยเราก็จะเพิ่มประสิทธิภาพการเผาผลาญได้มากยิ่งขึ้นนะคะ มาค่ะเพื่อนๆมาเร่งการออกกำลังกายนะคะให้ร่างกายเนี่ย burn มากยิ่งขึ้นกับแจในเซตนี้เหลืออีกห้าท่าสุดท้ายแล้วค่ะมาลุย กระโดดนะคะแล้วก็แทงเข่าขึ้นมาแบบนี้นะคะกระโดดตบแล้วก็ยกขึ้นมา knee to elbow แบบนี้เลยกระโดดไวๆเพื่อนๆจะ burn ได้มากยิ่งขึ้นนะคะเหลือยี่สิบวินาทีในเซตในท่านี้ค่ะเพื่อนๆลุยค่ะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้นะคะจะฝากกดไลค์คลิปนี้นะคะแล้วก็กดติดตามช่อง Fitfoodfriendly ไว้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปออกกำลังกายดีๆจากแจนะคะแล้วก็เป็นกำลังใจให้แจน่ะได้มีกำลังใจในการทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปนะมาเพื่อนๆคะเราเหลืออีกห้าท่าสุดท้ายค่ะเราจะลันช์นะคะไปทางข้างหลังซ้ายขวาแบบนี้ค่ะแล้วก็กระโดดนะคะหมุนมือแบบนี้เลยค่ะเป็นการบริหารกล้ามเนื้อทุกส่วนเลยค่ะเรากระโดดลันช์ไปทางข้างหลังใช่ไหมคะแล้วเราก็จะหมุนมือแบบนี้นะคะพยายามที่จะรักษาระดับของการหมุนมือของเราเนี่ยค่ะให้สูงไว้ค่ะจะได้เป็นการบริหารกล้ามเนื้อหัวไหล่แล้วก็กล้ามเนื้อแขนนะคะให้อย่างต่อเนื่องเลยค่ะ สำหรับใครที่ชอบการออกกำลังกายแบบ total body นะคะ ลดไขมันได้ทั้งตัวนะคะ แจแนะนำให้ออกกำลังกายเซตนี้กับแจไปเลย และที่สำคัญนะเพื่อนๆแจยังได้บริหารซิกแพคกล้ามเนื้อแกนกลางลำตัวด้วยนะ แจเอาเป็นแบบการผสมผสานต่อยมวยนะคะ เตะต่อยนะคะ แล้วก็เซตนี้เนี่ยพักน้อยๆ แต่ว่า burn ค่อนข้างเยอะค่ะ เหลืออีกสี่ท่าสุดท้ายนะคะเพื่อนๆ มาค่ะ คนที่มีเวลาน้อยนะคะ แจแนะนำให้ออกกำลังกายเซตนี้เลย เพราะแจจัดมาให้แค่ ยี่สิบ นาที แต่ว่าสามารถที่จะ burn ได้ทั้งวันนะคะ แล้วก็ช่วยลดไขมันได้ทั้งตัวเลยนะคะ มาค่ะ เราจะ squat นะคะ และเราก็ในระดับเดียวกันในระหว่างนี้นะคะ เราก็จะ uppercut ไปด้วยนะคะเพื่อนๆ squat ต่อเนื่องย่อตัวลงมา squat เลย ต่อยออกมาทางข้างหน้านะคะ บิดเอวไปทางซ้าย บิดเอวไปทางขวานะคะ แต่ตอนที่เพื่อนๆต่อยนะคะ แล้วก็บิดเอวเนี่ยจะพยายามอยากให้รักษาตัวเอวของเรานะคะ แล้วก็ upper body ของเราเนี่ยให้ไม่ให้นิ่งนะคะ ให้มีความมั่นคงนะคะ ออกแรงจากเอวบิดนะคะ แล้วก็ต่อยออกแรงจากทางหน้าท้องของเรานะคะ แล้วก็ขาของเรานิ่งที่สุดเลยนะ เหลืออีกแค่สามท่าสุดท้ายค่ะเพื่อนๆ เยี่ยมมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวถัดไปนะคะ เราจะกระโดดอยู่กับที่ค่ะ แล้วก็เตะขาไปทางข้างหลังนะคะ ทำเป็น butt kick แต่เราจะชูมือขึ้นไปสูงๆนะเพื่อนๆ ขอตรงนี้ สี่สิบ วินาทีค่ะ ชูมือขึ้นไปสูงๆแบบนี้เลย ชกขึ้นไปด้านบนนะคะ ในขณะเดียวกันขาของเราจะเตะไปทางข้างหลังนะคะ เป็น butt kick นะ เอาเท้าของเรานะคะ มาเตะที่ตัวก้นของเราด้วยนะ ชูมือขึ้นไปสูงๆแบบนี้ค่ะ ขออีก ยี่สิบ วิเพื่อนๆ จะจบแล้วค่ะ การออกกำลังกายประเภทคาร์ดิโอแบบต่อยมวยนะคะ ในเซตนี้เพื่อนๆไม่กั้นหายใจนะ หายใจตามปกติค่ะ สิบ วิสุดท้ายมา เยี่ยมไปเลยค่ะเพื่อนๆ จะขออีกสองท่าสุดท้ายนะคะ ก็จะจบในเซตนี้แล้ว ในสองท่าสุดท้ายนะคะ เพื่อนๆ balance กับแจค่ะ กางแขนออกไปทางด้านข้างนะ เพื่อนๆรักษาระดับแขนของเรานะคะ หัวไหล่ของเราเนี่ยให้ขนานกับพื้นไว้นะคะ ย่อตัวลงไปทางด้าน ขอไปทางซ้ายก่อนนะ เป็น lateral lunge นะคะ ย่อไปค่ะ ยิ่งย่อไปลึกๆนะคะ ผลักก้นไปทางข้างหลังนะคะ เพื่อนๆจะรู้สึก feel ที่กล้ามเนื้อต้นขา แล้วก็กล้ามเนื้อก้นของเรามากยิ่งขึ้น มาค่ะ ขอทางซ้ายก่อนนะคะ ขออีกตรงนี้อีก สิบห้า วินาทีสุดท้าย แล้วหลังจากนั้นจะไป finisher ที่ฝั่งขวาบ้างนะคะ ไป รักษาระดับแขนของเรานะคะ ให้สูงไว้ โอเค มาค่ะ พักนะคะ ประมาณ สี่ถึงห้า วินาทีแล้วลุย ไปค่ะเพื่อนๆ พร้อมแล้ว สี่สิบ วินาทีสุดท้าย ไปค่ะ ย่อไปทางขวาค่ะ กางแขนออกไป ย่อไป ย่อตัวลงไปค่ะ เซตนี้นะคะ เพื่อนๆสามารถที่จะทำได้ทุกวันนะคะ เกิดว่าเพื่อนๆมีร่างกายที่แข็งแรงนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนมองว่าโอ๊ยหนักไปนะคะ เพื่อนๆสามารถที่จะทำได้ประมาณ สามถึงสี่ ครั้งต่อสัปดาห์ ก็ได้เช่นกัน แล้วอย่าลืมนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ของแจค่ะ แจฝากกดไลค์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้แจด้วยนะคะ และก็อย่าลืมไปตามแจใน Instagram ค่ะ ช่อง Fitfoodfriendly เหมือนกันค่ะ จะจะมีการลงคลิปออกกำลังกายสั้นๆนะคะ แล้วก็คลิปการทำอาหารการกินให้ทุกวันเลยค่ะ แล้วเราพบกันใหม่คลิปหน้านะคะเพื่อนๆ วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย